มาจากไหนอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ลืมไปว่าฉันเปราะบางขนาดไหนลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มและล้มเท่าไรไม่เคยจะท้อ ไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ข้างกัน ตลอดไป รู้ เรื่องเรียวแรงนั้นสำคัญ เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มและลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ นะคะน้องสิงโตค่ะ เดี๋ยวให้น้องใส่ face shield ก่อนนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำนิดหนึ่งนี่ขนาดคอเจ็บนะเนี่ยพี่จิ๊บ ป๊าดเขาทำเสียงเลยนะนะคะ คุณคิดว่าจริงหรือไม่มีอะไรจะแย้งหรือเปล่า คุณสิงโตทำไมยิ่งโตยิ่งหล่อครับผม แย้งไหม
อืม แย้งนิดนึงแล้วกันครับผม
อ่า
มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปเวหล่อขนาดนั้นเอาเป็นว่า เราค้นหาแล้วพบเสน่ห์ในตัวเอง มากขึ้น ในอายุที่มากขึ้นแค่นั้นครับ
อ่า ไอ
คนที่ติดยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ครับ <laughs> เยี่ยมหลง
ก็เลยคิดว่าอ่ะเอาเป็นเสน่ห์ของเราก็แล้วกันครับ
จริง ครับผมนะ อันนี้อันนี้ยิ้มจริงๆอ่ะอ่ะตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดคนเราอ่ะเวลาที่อยู่บนเวทีหรืออยู่ตรงไหนที่เป็นสื่อเราอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว ไฟต้องส่องที่เราอยู่แล้วบางทีการยิ้ม ไม่ได้ออกทางตาแต่นี่ออกทั้งตาแล้วก็รอยยิ้มไง ความเขินมันเกิดขึ้นสุดๆเลยคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยอยากจะ
ความเขินก็เกิดจากผมเหมือนกันครับผม
พี่จิ๊บเขินนะ <laughs> ไม่รู้เขินเลยน้องเหมือนกันนะคือน้องยิ้มสวย อันนี้ยิ้มแต่แววตาน้องนี่คือแบบ ทำไม่ได้อะต้องมาจากความรู้สึกจริงๆอะคุณเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ อยากจีบไป อี พี ต่อไปเลยไม่รู้จะได้คิวหรือเปล่า
อยากจีบเลยเหรอครับผม <laughs> ขณะที่ว่า
<laughs> อยากจะ
อ่าตอนรับบทเรื่องเนี้ยคือพอทราบว่าตัวเองได้รับบทแบบเนี้ย คือตกลงรับทันทีเลย
ค่ะ
คือเคลียร์คิวแล้วก็รับทันทีเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เราเคยเล่นมาอันดับแรกเลยคือเราไม่เคยมาก่อนในการที่
อ่า
ได้รับ character ที่มีโอกาสได้แต่งแต่งเป็นผู้หญิงนะครับผม
อ่า
แต่นี่ไม่ใช่แค่แต่งเป็นผู้หญิงอย่างเดียว คือจะต้องมานั่งเวิร์กช็อปแล้วก็นั่งเรียนรู้ด้วยว่า ผู้หญิงอ่ะเขามีวิธีการเดิน การยืน การ pose หรือว่าการพูดยังไง
อืม ค่ะ
ซึ่งยากมากครับผม คือผมอ่ะเข้าใจแล้วก็เห็นใจ พี่ๆแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงทุกคนเลย
ค่ะ
พอมีโอกาสได้แต่งเป็นผู้หญิงเอง รองเท้าก็หนีบ
อย่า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 พูดถึงรองเท้าตอนนี้ขาตึงมาก <laughs> ส้นสูง
เนี่ยอย่างรองเท้าพี่จิ๊บเนี่ยครับผม
จริงๆต้องยืนไว้ต้องส้นสูงไง
รองเท้าส้นสูงปวดหลัง
อ่ะมา
ปวดหลังหนึ่ง
แล้วพูดถึงปวดหลังกรับเลยพรึบเมื่อกี้กรับเลย
<laughs> ปวดหลังหนึ่ง แล้วก็อ่าแต่งหน้าพอติดขนตาทิ่มตาอีก
ค่ะ
หนักเปลือกตาพอใส่นานๆก็รู้สึกเคืองตาอีก
อ่า
หลายอย่างเลยที่พอมีโอกาสได้เป็นผู้หญิง พอใส่ชุดผู้หญิงจริง หรือว่าได้ได้แสดงเป็นผู้หญิงเนี่ย เรารู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะโอ้การเป็นผู้หญิงเนี่ย แกร่งมาก
แกร่งไหม
แกร่ง
แกร่งใช่ไหมคะ
แค่ ใส่กระโปรงผมก็ นั่งลำบากแล้วครับ ว่าจะนั่งยังไงไม่ให้แบบ
ใช่ไหมนี่แฟนคลับบอกว่านิดนึงนะคะคุณสิงโตคิดยังไงกับคำว่าพี่สิงห์ร้อยมีม อุ้ย ร้อยมีมคิดไงบ้าง
ดีครับ ถ้าเกิดว่าเขามีความสุขก็ดีครับ
แต่จริงๆอ่ะจะมีความสุขมากๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ <laughs> มาที่เดซินี่แล้วเนาะขอสักสามมีมได้ไหม
โอ้โห
แฟนคลับไม่อย่างนี้มีมเดียวก็ได้มีมเดียวก็ได้
ที่ได้ได้กันไปเนี่ยเกินเกินร้อยอีกนะครับ
อ๋อเหรอไม่บางทีอ่ะเขาจะได้ไม่ต้องแอบทงแอบถ่ายหรืออะไรเลยเรามีมีมให้เขาไปเลย
โอ้ เขาไม่เคยแอบถ่ายเลยครับ
อ๋อเหรอ <laughs> ฮะขอมีมหนึ่งก็ได้
จริงๆต้องบอกก่อนผมผมเป็นคนหน้าชัด
อ่า
คือมีอะไรอ่าผมโดนคุณแม่บ่นตั้งแต่เด็กแล้วว่า
ค่ะ
อย่าแสดงสีหน้าให้ชัด แต่คือผมไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะแสดงสีหน้ายังไงออกไปด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับผม
เออนะคะ
มาเห็นก็ตอนที่แฟนคลับถ่ายรูปมาให้ มองบนเหรอครับ มองบนไม่ได้ว่าได้ไปเยอะแล้วเหรอครับ
มองบน เออ
อ่าเป็นมีมหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าแฟนคลับน่าจะได้ไปบ่อยมากที่สุดก็คือเบะปากมองบน
อ่า
อ๋อหมายหมายถึงว่าให้ผมมองขึ้นไปข้างบน ผมผมก็นึกว่าให้ทำมีมมองบนขอโทษครับ สนใจอยากได้มีมไหนไปใช้ไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้
เอายังไงคะ
วันนี้ผมแจก
โอ้ยไม่แจกมีมได้ป่ะ เขินอะเอามีมไหนเฮ้ยกล้องพี่จิ๊บอยู่ไหนอะฝากถ่ายมีมให้เขาหน่อยได้ไหมฝากถ่ายให้ด้วย
ยิ้มมุมปากได้ครับ ไม่ยากเลย
โอเค โอเคหนึ่งมีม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 หนึ่งสองแชร์โอเคเดี๋ยวขอขวามือด้วยครับผมน้องสิงโตหนึ่งสองแชร์โอ้โหเอาสิเอาสิอ่าน่ารักมากโอเคขอบพระคุณครับนะครับน่ารักมากๆเลยนะแฟนคลับอยากได้อะไรยืนเตรียมถ่ายรูปนะครับอ่ะตอนนี้เองค่ะสิงอียังวะ
ครับ <laughs>
ฉายานี้ได้มาแต่ใดมาครับผมสิงอียังวะ
เหมือนอุทานกับตัวเองมากกว่า มันจะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อย่าอ่าอย่างไปทริปที่ไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะมีความอีหยังวะของตัวเอง
อ่า
เอ่อแล้วเวลาคุยกับเพื่อนเราก็จะพูดว่า เฮ้ยทำไมถึงมีความสิงอีหยังวะได้ขนาดนี้
อ่า
เช่นเราก็บินสนามบินค่อนข้างบ่อยมากนะครับผมจากอ่าช่วงก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรที่ไม่สามารถพกขึ้นเครื่องได้อะไรแบบเนี้ยอะไรที่ต้องโหลดเราก็รู้มาตลอดอยู่ๆมาวันหนึ่งนึกจะไปเที่ยวคนเดียวพกของที่ไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ลงเต็มกระเป๋าเลยแล้วสุดท้ายก็ต้องทิ้งไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็จะแบบ
ค่ะ แล้วก็ อียังวะ <laughs> วิน่ารักมีมเนี่ยน่ารักไข่
อ้าว มีอีกแล้วครับ
เมื่อกี้เป็นมีมอีกมีม
เคยบอกไปแล้วแฟนคลับของสำหรับผมเนี่ยสามคำพอดีเป๊ะเลยไดอารี่ครับ
โอ้ย
ใช่เพราะว่าอ่าตั้งแต่เข้ามาทำงานตั้งแต่เริ่มมีพวกพวกอ่ามีทุกคนเข้ามาก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยก็จะผ่านทั้งเรื่องที่ดีทั้งเรื่องที่ร้ายแล้วก็หลายๆเรื่องที่เราต้องปรับตัวแล้วก็เติบโตกันขึ้นไปในทุกๆวัน
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นการจดทุกอย่างทั้งดีทั้งร้ายลงไปในไดอารี่แล้วกลับมาเปิดอีกครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขที่ได้พบเจอได้อ่านได้ย้อนอ่านอะไรเงี้ยก็จะมีความสุขมาก
Love you สิงโต
ผมมีใครมีคำถามอะไรไหมครับอะไรนะครับทำไมหล่อจังอันนั้นเป็นเรื่องปกติครับผมดูแลตัวเอง <chuckles> ครับ หลายๆคนเพิ่งมาถึงใช่ไหมครับอ่าใช่หรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าเห็นในโซเชียลก็มีบอกว่าเพิ่งเลิกงานแล้วก็เดินทางมาฝนข้างนอกตกด้วย ก็เลยแบบเดินทางมาแบบรถติดมาก ไม่น่าจะทันอะไรอย่างนี้ มีใครเพิ่งเดินทางมาถึงหรือเปล่าครับ อ่า มามีคนมาตั้งแต่เช้าด้วย ครับ หลังห้างเปิดด้วย ก็ช่วงนี้ ขอบคุณครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่สิงห์กำลังถ่ายซีรีส์อยู่นะครับผมแล้วก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมยังไม่ยาวสักทีก็คือมันต้องตัดเพื่อ continue กับซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถ่ายจบ ซึ่งก็คงจะเห็นสิงห์ในลุคผมสั้นแบบนี้สักระยะหนึ่งนะครับ อืม แต่สิงห์อ่ะอยากเปลี่ยนทรงแล้ว ไม่ก็เผื่อเจอทรงอื่นที่หล่อกว่าไงครับผม ก็อ่าเพราะงั้นเนี่ย ค่อนข้างน่าจะเห็นผมสั้นสิงห์อ่ะยาวไปถึงปลายปีเลยด้วยซ้ำมั้งครับเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่ต่อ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 กันไปเลย นะครับเพราะงั้นก็ทนนิดนึง แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ประกาศอีกหลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปน่าจะเริ่มเห็นกันแล้วครับว่ามันมีโปรเจกต์อะไรบ้างอ่าคอนก็อ่ายี่สิบ ยี่สิบสิงหาใช่ไหมครับอ่ะ กดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดบัตรให้ด้วยคืออะไรครับ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกดยังไงดี อะไรนะครับ อะไรอะ กดทันสิผมมั่นใจว่ากดทันแน่นอน นี่ไงอวยพรไปยังไงก็กดทัน ถ้ากดทันก็อย่าลืมอ่าน้ำแดงแล้วก็ผ้าสามสีนะครับผม แล้วก็นอกจากคอนเสิร์ตเนี่ยยังมีโปรเจกต์อื่นๆด้วยก็รอดูแล้วกันนะครับว่ามันโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับเพราะว่าปีนี้ ฮะ ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่ยังเป็นความลับอยู่ไม่ต้องเตรียมเงินครับ เป็นโปรเจกต์ที่ เดี๋ยวเอ่อก็ได้เห็นอยู่ดีอย่างนี้ครับ เอ๊ะ อาจจะต้องเตรียมนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะไม่ ไม่ไม่น่าถึงพันมั้ง มั้งไม่รู้เหมือนกันครับไม่แน่ใจ อะไรนะครับ ตอนรับปริญญาร้อยเดียวเอง อ๋อ อันนั้นซื้อสิครับ อันนั้นซื้อเองหรือเปล่า เพราะว่าเข้างานน่าจะร้อยเดียวค่าตรวจโควิดใช่ไหม ใครได้ไปงานรับปริญญาสิงห์มาบ้างไหมครับ เอ่อไม่เป็นไรนะครับ คนที่ไม่ได้ไปอ่าตื้นตันอยู่นิดนึง ไม่เอาครับ เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีใครคุยกับสิงห์เลยเหรอ เวลาเรามีจำกัดจริงๆนะ อะไรนะครับ ยังไม่ยังไม่ได้เลือกเลยครับ ค่ะโอ้คาดหวังแล้วหนึ่ง คาดหวังแล้วหนึ่งก็ก็ยังไม่ได้เลือกครับผมอ่าน่าจะอยู่ในช่วงดำเนินการอยู่ครับผม อะไรนะครับ อะไรอะ อะไรอยู่ๆก็เงียบอะ ครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวสิงห์จะเดินแล้วก็หยุดยืนให้ถ่ายรูปแล้วก็เรา แล้วก็จะขอ ได้ได้ครับได้ได้ แล้วก็จะขออนุญาตแยกย้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอ่า ต้องมีซุ้มอื่นต้องใช้พื้นที่แล้วก็ใช้เสียงต่อ นะครับผม พี่เจนขอมือถือหน่อยครับ ที่บอกคิดถึงนะเนี่ยแสดงว่าไม่ได้เจอกันงานวันรับปริญญาแน่ๆเลย แชนเดเลียบังหรือเปล่าครับ เอาเป็น foreground แล้วกัน เอาเอาเป็น foreground ได้ครับ น่าจะสวย ขอถ่าย story หน่อยนะครับ จะพยายามให้เห็นแล้วกันนะครับ ซ้ายไปขวานะครับ สาม สอง หนึ่ง เกิน story ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนของของคืออะไรครับ
เดี๋ยวของอาจจะรวบรวมไว้กับพี่ staff ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้รวบรวมขึ้นไปข้างบนให้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสิงโต ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะ เรียกว่าพออิ่มเอมหัวใจเรียก